สวัสดีครับผมคิดว่าใครหลายคนคงเคยฟังเรื่องราวหลอนๆและประสบการณ์ที่เกี่ยวกับห้องพักกันมาบ้างแล้วผมเองก็มีเรื่องเล่าอยู่เหมือนกันเป็นเรื่องเล่าเมื่อตอนที่ผมได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ห้องพักห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่ขนาดที่สามารถวางเตียง6ฟุตได้ถึง2เตียงเลยครับและราคาของห้องนั้นก็ไม่ได้แพงมากอาจจะเพราะมันเป็นตึกที่เก่าแล้ว ก็เลยทําให้มีราคาที่ถูกกว่าปกติตามที่ควรจะเป็นแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ทำให้ห้องนี้มีราคาถูกจริงๆแล้วผมกลับมองว่าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเสียมากกว่าและถึงแม้ในปัจจุบันนี้ผมจะย้ายออกไปจากห้องนั้นแล้วแต่ผมก็ยังได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องเช่าแห่งนั้นอยู่เป็นระยะระยะจากเพื่อนที่เคยอาศัยอยู่ตึกเดียวกันในตอนที่ผมเช่าห้องนั้นอยู่ ห้องที่ผมไปอาศัยอยู่นั้นเป็นตึกแถวขนาดใหญ่ที่มีผู้คนหลากหลายอาชีพมาอาศัยอยู่ซึ่งตัวของผมเองในตอนนั้นก็จําเป็นที่จะต้องหาห้องใหญ่ๆเพราะผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดียวซึ่งแฟนของผมเธอเสียไปตอนที่คลอดลูกสาวถึงเธอจะจากไปและทิ้งลูกสาวเอาไว้ให้ผมต้องดูแลคนเดียวผมก็ไม่ได้คิดน้อยใจอะไร กลับคิดแค่ว่าทุกอย่างต่อจากนี้ผมต้องทำเพื่อลูกเท่านั้นและเพราะตัวของผมเองไม่มีครอบครัวหรือญาติที่ไหนแล้วการเลี้ยงลูกจึงค่อนข้างลำบากสําหรับผมหลังจากที่ภรรยาเสียผมก็ตัดสินใจย,ย้ายออกมาจากคอนโดที่ราคาค่าเช่าค่อนข้างจะแพงเพื่อมาหาห้องเช่าอยู่ซึ่งก็โชคดีที่เพื่อนของผมคนหนึ่งนั่นก็คือยศ แนะนำห้องที่นี่ให้เพราะเห็นว่ามีห้องก,องกว้างๆหลายห้องส่วนงานของผมก็คือผมเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างทำงานทั่วไปครับทั้งงานกราฟิกต่างๆและงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อย่างน้อยการที่ได้ทำงานที่ห้องก็ดีตรงที่ผมจะได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดผมเลยพยายามจะหาห้องที่มีบรรยากาศดีมีแสงส่องเข้ามาถึง มีระเบียงให้พอออกไปยืนมองได้เพื่อที่จะให้ลูกของผมหรือน้องดาได้รับอากาศจากข้างนอกบ้างและวันไหนที่ผมพอจะมีเวลาว่างก็จะพาน้องดาไปเดินเล่นข้างนอกเสมอสุดท้ายก็มาได้ห้องเช่าห้องใหม่นี้ซึ่งเป็นห้องที่กว้างและตรงตามที่ผมต้องการแทบทุกอย่างตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆก็โชคดีที่ได้ยศคอยช่วยขนของ และถือเป็นสิ่งดีๆในชีวิตที่ผมได้เจอนั่นก็คือเพื่อนอย่างยศนั่นเองครับเวลาที่ผมต้องออกไปคุยงานในบางครั้งยศก็อาสามาช่วยดูแลน้องดาให้ตลอดเลยทำให้ผมไว้วางใจที่จะให้ยศเข้าออกห้องของผมได้ตลอดเวลาแต่พอมาพักหลังๆที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงสองเดือนทุกครั้งที่รบกวนยศให้ช่วยดูแลน้องดาทีไร มันก็มักจะบอกให้ผมพาน้องดาไปฝากไว้ที่ห้องของมันทุกครั้งทีแรกผมก็ไม่คิดอะไรและคิดว่าอาจจะเป็นปพระยศมันเหนื่อยที่ต้องเดินขึ้นลงไปมาเพราะห้องของเราอยู่คนละชั้นกันแต่เย็นวันนั้นเรื่องที่ค้างอยู่ในใจของยศมาตลอดก็ถูกระบายออกมาให้ผมฟังหลังจากที่ผมชวนมันมากินข้าวที่ห้องตอนที่กินเสร็จแล้ว ผมก็พาน้องดาเข้านอนตามปกติซึ่งที่นอนของผมกับน้องดานั้นจะมีแผ่นกั้นเขตเอาไว้เพราะเวลาที่ผมต้องเปิดไฟทำงานก็ไม่อยากจะให้แสงเข้าตาน้องดาในเวลาที่เธอนอนหลับพักผ่อนยศมันดูมีท่าทางค่อนข้างจะซีเรียสและจริงจังกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรก่อนที่มันจะพูดออกมาอยู่ห้องทำงานดึกๆมึงไม่เจออะไรบ้างหรอวะ ประโยคที่ยศมันพูดออกมาทำให้ผมรู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันทีมึงรู้หรือเปล่าฮะว่าห้องของมึงมีผีอะหน้าตาของยศตอนที่พูดกับผมดูจริงจังมากมากเสียจ,จนผมแน่ใจว่ามันไม่ได้ล้อเล่นผมถามมันออกไปว่าเกิดอะไรขึ้นและนี่คงเป็นสาเหตุ ที่ทำให้มันไม่ค่อยอยากจะมาที่ห้องของผมยศมันบอกกับผมว่าตอนที่อยู่กันแบบนี้เวลาที่มีผมอยู่ด้วยเหมือนทุกอย่างจะเป็นปกติดีแต่พอผมออกจากห้องไปมันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นช่วงแรกๆที่ยศมาเลี้ยงน้องดาให้ก็เหมือนจะปกติดีแต่หลายครั้งที่ดูเหมือนว่าน้องดา จะหันไปมองทางอื่นและทำท่าทางเหมือนคุยกับคนอื่นที่เป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งนั่นก็เป็นอาการที่ผมเองสังเกตเห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้แต่เพราะผมคิดว่ามันเป็นอาการปกติของเด็กที่อาจจะสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาเองเลยไม่ได้คิดอะไรมากยศมันก็บอกกับผมว่ามันเองก็คิดไม่ต่างกัน แต่พอบ่อยครั้งเข้ามันก็เกิดความสงสยัยและถามน้องดาวออไปว่าคุยอยู่กับใครหรือเล่นกับใครน้องดาเองก็ชี้นิ้วบอกออกไปแบบมั่วๆส่งๆโดยที่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยและครั้งล่าสุดที่ทำให้ยศไม่อยากจะมาเลี้ยงน้องดาในห้องของผมก็คือตอนที่ยศมันมาเลี้ยงน้องดาและกล่อมให้น้องดาหลับไปส่วนมันเองก็หลับไปเหมือนกัน แต่พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นน้องดานั่งมองมันอยู่ยศมันเลยรีบลุกขึ้นและถามน้องดาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าน้องดาที่ยังพูดได้ไม่คล่องมากนักก็ชี้นิ้วไปมาและบอกว่านี่นี่นี่เหมือนกับบอกให้ยศมันหันไปมองทางนั้นซึ่งยศก็มองไปตามที่น้องดาชี้แต่ก็ไม่เห็นอะไรและพอหันกลับมาอีกที ก็เห็นเหมือนกับว,ว่ามีมือของใครบางคนรูปที่แก้มของน้องดาและเลือนหายไปในทันทีที่ยศมันหันกลับมามองจังหวะนั้นยศทั้งตกใจและกลัวแต่เพราะจูๆ่ๆน้องดาก็หน้าแดงและร้องไห้ออกมาเสียงดังเขาเลยรีบอุ้มน้องดาออกมาจากห้องและพาไปที่ห้องของมันแทนผมฟังที่ยศเล่าแล้วก็นึกเป็นห่วงลูกสาวของตัวเองขึ้นมาทันที คืนนั้นจึงเป็นคืนที่ผมอุ้มน้องดามานอนด้วยกันที่บนเตียงซึ่งผมก็มีความหวาดระแวงว่าตัวเองอาจจะนอนทับลูกและทำให้น้องดาหายใจไม่ออกก็เลยหลับๆตื่นๆอยู่ตลอดทั้งคืนและช่วงที่ผมกำลังหลับหลับตื่นๆอยู่นั้นผมก็เห็นเหมือนใครบางคนมายืนจ้องมองเราสองพ่อลูกอยู่ที่ข้างเตียงแต่เพราะตอนนั้น ผมกำลังสลืมสลือเลยไม่แน่ใจว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่าจนกระทั่งน้องดาร้องไห้ออกมาเสียงดังผมจึงต้องเปิดไฟและกล่อมให้น้องดาหลับอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะหลับไปพร้อมกันพ่อกับลูกทั้งๆท,ที่ยังไม่ปิดไฟผมตื่นขึ้นมาก็เห็นน้องดาตื่นอยู่ก่อนแล้วและทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ผมเลยรีบลุกขึ้น อุ้มน้องดาเข้ามากอดและพยายามพูดปลอบถึงแม้จะไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรแต่เพราะลูกร้องไห้ออกมาผมก็เลยคิดว่าน้องดาอาจจะมีไข้หรือเปล่าแต่มันก็ไม่ใช่จนกระทั่งผมสังเกตเห็นรอยแดงที่แขนของน้องดาซึ่งเป็นรอยเหมือนมือของคนจับที่แขนน้องดาอย่างแรงผมนึกแปลกใจและทบทวนถึงเรื่องเมื่อวาน เพราะแขนของน้องดายังไม่มีรอยแบบนี้จะบอกว่ายศมันทําก็คงจะไม่ใช่เพราะยศเองมันก็เอ็นดูน้องดาเหมือนกับลูกของมันคนหนึ่งผมพาน้องดาไปอาบน้ําและจัดการหาอะไรกินเหมือนเดิมจนกระทั่งน้องดาทําท่าทางชี้นิ้วมาที่ผมอะไรคะน้องดามีอะไรเหรอมีอะไรจะให้พ่อหรือเปล่าคะ น้องดายังคงทำท่าทางชี้นิ้วมาที่ผมอยู่จนผมต้องหันหลังกลับไปมองแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรและหันกลับมาอีกครั้งน้องดาหน้าแดงและร้องไห้ออกมาอีกซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่ยศเล่าให้ฟังแต่เพราะวันนี้ผมอยู่ห้องได้ทั้งวันเลยคิดว่าจะทำงานไปและดูน้องดาเป็นระยะระยะหากมีความผิดปกติอะไรจริงๆ ผมก็คงต้องพาน้องดาไปหาหมอเพราะยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับเด็กซึ่งผมอาจจะยังไม่รู้แต่วันนั้นทั้งวันน้องดาก็ไม่มีอาการผิดปกติอีกเลยทั้งกินทั้งเล่นและนอนหลับกลางวันได้อย่างปกติดีซึ่งก็ทำให้ผมพอจะมีเวลาทำงานของตัวเองได้บ้างหลังจากที่ทำงานไปได้พักใหญ่ผมก็ละสายตาจากจอคอมพิวเตอร์ และขึ้นไปนั่งบนเตียงเพื่อดูน้องดาหลับร,ระหว่างที่กำลังมองดูลูกอยู่นั้นน้องดาก็ลืมตาขึ้นมาแล้วเธอก็มองผมด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปชั่ววูบเดียวผมกลับมองเห็นว่าแววตาของน้องดาน,นั้นกลายเป็นสีขาวพโพลนก่อนที่ผมจะตกใจผงะถอยหลังและมองไปที่น้องดาดีๆอีกครั้ง ก็เห็นว่าน้องดามองผมด้วยแววตาที่ปกติผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับก่อนจะเข้าไปกอดน้องดาด้วยความเป็นห่วงแปลกๆอย่างที่ผมเองก็อธิบายไม่ได้ว่ามันคือความรู้สึกอะไรผมตัดสินใจลองโทรไปปรึกษาและคุยกับยศว่าตั้งแต่วันก่อนที่เราคุยกันอาการทุกอย่างของน้องดาก็เริ่มชัดเจนขึ้นผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ในใจก็อยากจะเชื่อวิทยาศาสตร์แต่อีกใจก็มีความรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นเรื่องปกติที่เด็กจะสามารถสัมผัสหรือรับรู้อะไรพวกนี้ได้ยศเลยบอกกับผมว่าให้ใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะลองหาทางช่วยดูแต่อาจจะให้ผมพาน้องดาไปหาหมอดูก่อนก็ได้เพื่อสิ่งที่พวกเราสองคนได้เจออาจจะเป็นสิ่งที่คิดกันไปเอง เย็นวันนั้นผมเลยตัดสินใจพาน้องดาไปหาหมอซึ่งการตรวจนั้นก็ไม่พบอะไรแต่รอยแดงที่แขนของน้องดากลับทำให้ผมถูกคุณหมอซักประวัติอยู่หลายครั้งเพราะมันเหมือนกับว่าผมอาจจะทำร้ายน้องดาเองก็ได้ผมเลยพยายามพูดเบียงเบนไปว่าเพราะผมพาน้องดามานอนบนเตียงด้วยและน้องดาก็ดิ้นจนจะตกเตียงผมเลยเผลอจับที่แขนของลูกอย่างแรง ถึงแม้หมอจะดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อในตอนแร,แรกแต่สุดท้ายผมก็รอดจากการถูกมองไม่ดีแบบนั้นมาได้ค่ำวันเดียวกันที่ผมกลับมาถึงที่ตึกผมก็เดินอุ้มน้องดาขึ้นไปที่ห้องตามปกติก่อนจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าห้องที่ผมพักเออขอโทษนะครับมาหาใครเหรอครับ ชายคนนั้นหันมามองผมด้วยความตกใจก่อนจะขอตัวแล้วเดินหนีไปผมมองตามเขาเดินลงบันไดจนสุดสายตาก่อนจะไขกุญแจประตูและเข้าไปในห้องผมจัดการให้น้องดาอาบน้ำกินข้าวและเล่นกับน้องดาอีกสักเล็กน้อยก่อนจะพาน้องดาไปแปลงฟันและเล่านิทานให้ลูกฟังก่อนนอนคืนนี้ก็เป็นอีกคืน ที่ผมให้น้องดานอนบนเตียงเดียวกับผมและเมื่อกล่อมจนน้องดาหลับไปแล้วผมก็ปิดไฟในห้องและเปิดโคมไฟที่โต๊ะทำงานเอาไว้เท่านั้นเพราะไม่อยากจะให้น้องดานอนหลับไปทั้งๆท,ที่เปิดไฟสว่างอยู่แบบนั้นผมนั่งทำงานไปเรื่อยๆจนมาดูเวลาอีกทีก็เป็นเวลาเก,เกือบจะตีหนึ่งแล้วผมเลยคิดว่าควรจะถึงเวลานอนของผมบ้าง ผมลุกขึ้นบิดตัวไปมาก่อนจะเอี้ยวตัวหันไปมองน้องดาที่กำลังหลับอยู่บนเตียงและผมก็ต้องตกใจถอยหลังจนเก้าอี้จนล้มลงผมเห็นร่างเงาของใครบางคนกําลังคล่อมน้องดาอยู่และเหมือนว่าร่างนั้นมันจะรู้ตัวก่อนจะหันมามองที่ผม <_ S 1> และกระโดดหายวับไปกับตา ผมตัวสั่นจนแทบจะทำอะไรไม่ถูกขนลุกไปทั้งตัวและยันตัวเองลุกขึ้นแทบจะไม่ไหวเลยครับแต่ใจก็เป็นห่วงลูกมากเลยพยายามจะลุกขึ้นให้ได้และรีบไปหาน้องดาทันทีผมจับที่ตัวของน้องดาก็รู้สึกว่าน้องดาตัวเย็นมากก่อนจะพยายามปลุกให้น้องดาตื่นน้องดาค่อยๆลืมตาม,มามองผมในตอนนั้นผมใจสั่นไปหมด ก่อนจะตัดสินใจพาน้องดาไปหาหมอซึ่งหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นไข้ปกติทั่วไปให้นอนพักอยู่ที่นี่สักคืนพรุ่งนี้เช้าก็คงกลับบ้านได้แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รีบโทรไปหายศทันทีเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ยศฟังมันเลยบอกกับผมว่าคืนวันพรุ่งนี้ ให้พาน้องดาไปนอนที่ห้องของมันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาคิดหาทางออกกันว่าจริงๆแล้วสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่มันคืออะไรกันแน่เช้าวันต่อมาในช่วงสายๆคุณหมอก็เข้ามาตรวจน้องดาอีกครั้งซึ่งน้องดาก็มีอาการดีขึ้นมากแล้วก่อนที่ผมจะขับรถพาน้องดาไปหายศพอมันเปิดห้องออกมา มันก็รีบบอกให้ผมเข้าไปในห้องทันทีซึ่งน้องดาเองก็ยังมีอาการง่วงอยู่ผมเลยกล่อมให้น้องดาหลับก่อนที่จะเริ่มคุยกับยศกูรู้แล้วห้องมึงมันมีประวัติอีเจเจ้าของตึกมันถึงได้ปล่อยห้องถูกๆูกไงยศเปิดประเด็นขึ้นมาทันทีก่อนจะเล่าต่อไปว่าที่ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงทำแท้งแล้วเกิดตายขึ้นมา ใครที่มาอยู่ใหม่ก็เจอกันทุกรายโดยเฉพาะคนที่มีลูกเขาว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาเอาลูกของคนที่อยู่ใหม่ไปอยู่ด้วยผมหันไปมองน้องดาที่กำลังหลับอยู่ทันทีในใจก็นึกโกรธที่เจ้าของตึกเห็นแก่เงินและไม่ยอมบอกความจริงจนผมนึกถึงผู้ชายคนที่เจอเมื่อวานขึ้นมาได้ยศก็บอกกับผม ว่าอาจจะเป็นคนรู้จักของผู้หญิงคนนั้นก็ได้ผมเลยตัดสินใจขออาศัยอยู่ที่ห้องของยศไปก่อนระหว่างที่น้องดากาลังหลับอยู่ผมเลยฝากน้องดาไว้กับยศและเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองซึ่งผมก็เจอกับผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าห้องของผมอีกแล้วหน้าแปลกใจอยู่เหมือนกันที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นเลยแต่ช่วงสองสาวันวันนี้ ผมกลับเจอเขาผมพยายามพูดจาและทักทายเขาแต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับผมสักเท่าไหร่นักผมมองไปที่ด้านหน้าประตูก็เห็นว่าที่พื้นมีกระทงใส่อาหารวางอยู่มันทำให้ผมโกรธมากและขึ้นเสียงใส่ผู้ชายคนนั้นทันทีผู้ชายคนนั้นรีบบอกขอโทษและสารภาพว่าเขาเป็นลูกชายของเจ้าของตึกนี้ ทุกๆวันที่ใกล้จะถึงวันพระเขาจะต้องเอาของมาไหว้และเมื่อวานเขาก็เพิ่งมาถึงและได้รู้ว่ามีคนเช่าอยู่ก็เลยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกปกติจะต้องเอาของไปไหว้ในห้องแต่เพราะมีคนอยู่เลยเอาเข้าไปไม่ได้จึงทำให้ต้องไหว้หน้าห้องแบบนี้ผมตัดสินใจโทรไปคุยกับเจ้าของตึกทันทีเลยครับและคำพูดของเจ้าของตึกนั้น ก็เห็นแก่ตัวมากๆเจ๊เจ้าของตึกบอกว่าถ้าผมย้ายออกไปก่อนกำหนดก็จะไม่ได้ค่าประกันคืนแต่เพราะผมมีลูกที่ต้องดูแลเลยจําใจต้องย้ายไปที่อื่นโดยที่ยอมเสียค่าประกันนั้นไปเพราะถ้าจะให้ไปแจ้งความหรือฟ้องเอาเรื่องอะไรก็คงจะวุ่นวายเสียเปล่าๆจึงต้องยอมเอาชีวิตของตัวเองกับลูกไว้ก่อนครับ ผมตัดสินใจใช้เงินเก็บที่พอมีอยู่เพื่อไปหาห้องเช่าใหม่ซึ่งก็ได้ห้องที่ใหม่และดีถึงแม้จะต้องเสียค่าเช่าที่แพงกว่าก็ตามซึ่งเรื่องของผมก็ทำให้คนในตึกได้รู้ถึงที่มาที่ไปของเสียงร้องไห้ในบางคืนที่มีคนข้างๆห้องหรือคนเมาที่กลับมาดึกๆเคยได้ยินกันในเวลาที่เดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง หลังจากที่ผมย้ายออกมาได้ไม่นานยศก็เล่าให้ผมฟังว่าเจ้าของตึกได้เรียกพระมาทำบุญที่ห้องนั้นและยังพยายามจะปล่อยเช่าอยู่ใครที่มาอยู่ใหม่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเจอดีเหมือนๆกันหมดจนสุดท้ายห้องนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าไปเช่าอีกเลยครับอีกอย่างในระแวกนั้นก็มีข่าวเลือออกไปจนหลายคนในตึกนั้น ็ย้ายออกไปบ้างเหมือนกันส่วนยศเพื่อนของผมมันก็ยังอยู่ที่ห้องเดิมเพราะห้องของมันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวและตัวผมเองก็ยังพาน้องดาไปแวะเยี่ยมยศอยู่หลายครั้งสำหรับใครที่คิดจะหาห้องเช่าหรือที่พักก็เช็คประวัติกันดีๆนะครับเพราะห้องเช่าแห่งนี้เป็นห้องเช่าที่อยู่ใจกลางเมืองเลยครับถือซะว่าผมมาเล่า เพื่อเตือนคุณก็แล้วกันขอบคุณครับ